ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมนี่กับผมและวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Eggy Party สุดยอดเกมใหม่มาแรงนะครับผมเป็นเกมแนวปาร์ตี้นะครับที่มีภาพสุดน่ารักและที่สำคัญนะครับเห็นภาพสวยๆน่ารักแบบนี้นะครับไม่กินสเปคนะครับผมและสามารถ run ได้ทั้งหมด iOS นะครับและ Android เลยแล้วแล้วคุณจะทำมืออย่างนี้ทำไมวะเนี่ย ใครสนใจอยากลองเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมแล้วก็ตรง description รับรองนะครับว่าโหลดมาแล้วไม่ผิดหวังนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นให้ดูนะครับว่าเกมนี้มันสนุกยังไงนะครับแต่จริงๆเราสามารถบอกตั้งแต่ท่าเดินมาได้แล้วนะว่าเกมแบบนี้น่าจะสนุกตัวละครเรากับตัวละครทุกคนเนี่ยนะฮะมันจะเอ่อเอ่อ มันคือไข่อะมันมันดูคุ้นเคยเนาะเพราะผมชอบกินไข่ไงเออนะครับกินเยอะๆสุขภาพจะได้ดีแหมเล่นมุกอะไรได้เกือบหาทางออกไม่เจอนะโอเคนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าล็อบบี้นะฮะก่อนไปเล่นเกมกันนะครับผมซึ่งทุกคนก็จะอยู่ในนี้นะฮะซึ่งเอาจริงเราสามารถเล่นเกมได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราหาเหยื่อก่อนปีปล่อย skill ไปคือสามารถแกล้งกันได้แต่ตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยผมอยากอุ้มไปนี่นะฮะเอาไปทิ้งในแม่น้ำนี่ปาไปเลยเพื่อสามารถกลิ้งนะฮะประชนคนอื่นได้นะฮะก็จะเห็นกันได้ว่าในล็อบบี้เนี่ยนะฮะอุ๊ยอ้าวตามนั้นเลยฮะแค่ล็อบบี้ก็โกลาหลเลย ก็เอาจริงเกมมันมีอะไรให้ทำหลายอย่างมากเลยนะครับนี่มีโหมดต่างๆนะฮะมีโหมดแบบปกตินะโหมดผ่อนคลายนะครับหรือจะโหมด rank ก็ได้คือเกมแนวนี้เนี่ยผมแนะนำนะคือถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันจะสนุกมากแต่แน่นอนวันนี้เราได้คนเดียวนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมกดโหมดปาร์ตี้ปกติแล้วกันนะครับผมอ่ะกดเดียวไปพอเจอห้องแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะพาเรามาตรงนี้แล้วเขาก็จะสุ่มมินิเกมนะครับผมด้านแรกคือ Sugar Rush ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไงนะครับเขาก็จะมีทิปบอกไว้ว่าต้องทำยังไงนะฮะอันนี้คืออาจจะเอาอ่านไม่ทันมัวบนกับกล้องแต่ไม่เป็นไรนะฮะคือมันไม่ได้เล่นยากนะครับผมซึ่งเอาง่ายๆนะฮะเราก็ต้องเข้าเส้นชัยอ่ะเออน่าตอนนี้เริ่มต้นแล้วนะฮะคือเขาจะมี item ให้เก็บด้วยนะฮะซึ่งผมจะเป็นคนเก็บอันนี้เองนะครับสวยฮะเอ้ยผมได้อยู่เฮ้ยซึ่ง item เรามีของโกงอยู่นี่ผมสามารถ warp อ้ายมึงอุ้มกูทำไมเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ยผมสามารถไปตรงนู้นได้เลยนะอ้าว item กูหายไปแล้วนะอะไรอ่ะโอ้นั่นมัน item เปลี่ยนเกมเลยนะเฮ้ยผมสามารถเล่นได้โดยที่ผมไม่ต้องใช้ item ก็ได้นะฮะเออแต่จริงๆใช้ดีกว่านะบางทีใช่ไหมเฮ้ยซึ่งตอนนี้ผมที่หนึ่งคุณโอ้ยผมมันใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งจังหวะนี้ให้เรากลิ้งได้นะครับเพิ่มความเร็วนะฮะเออนี่เรามาตรงนี้นะครับผมมันนี่มีส้มนะฮะเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วฮะอีกนิดเดียวฮะเอ้ยเขาตามมาแล้วเอ๊บเอ๊บเอ๊บโอ้ยเขากระเด็นเขากระเด็นเราจะเข้าเส้นชัยคนแรกโอ้โหแต่เรายังไม่ชนะนะฮะคือมันยังมีอีกหลายมินิเกมให้เล่นหลังจากเราเข้าเส้นชัยแล้วนะครับเราสามารถมาดูเพื่อนๆเราได้นะครับว่าเขากำลังติดอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะฮะนึกสภาพไทยพวกนี้เป็นเพื่อนเราสิฮะโอ้ผมว่ามันนั่งเล่นไปได้ฮา เนี่ยจะบอกนี่นะฮะเขากำลังจะร่วงในอีกไม่ช้านะครับเขากลิ้งฮะเขากำลังต่อสู้กับชีวิตอยู่เขากระโดดเขากระโดดสองทีแล้วก็ร่วงไปฮะแล้วเขายังไม่ยอมแพ้เขากลิ้งมานี่เขา step เสียแล้วเขาก็แบบร่วงอีกรอบนึงโอเคหลังจบเกมนะครับก็จะคัดคนออกนะครับแล้วก็เล่นด่านต่อไปนะครับด่านนี้คืออะไรฮะสัมผัสบีดทำไมมันแนะนำอะไรอุ้ยมีการเอาแผงกั้นออกนะฮะคืออะไรเอ่ยโอ้ กูเหมือนกูจะรู้แล้วว่าเล่นยังไงเอ้ยสีแดงนี่น่าจะอยู่ไม่ได้ว่ะอ๋อเดี๋ยวผมกลิ้งไปก่อนนะฮะผมว่าผมอยู่หน้าๆในชีวิตน่าจะดีนะฮะเดี๋ยวเราแกล้งเขาหน่อยนะเกมมันจะได้สนุกนะฮะอ่านี่มึงนี่นี่มึงจับ item เหรอ <laughs> ล่วงไปแล้วมามากูจับโอ้ยโอ้คือด่านแบบนี้จะจบเร็วมากนะถ้าคนมันแกล้งกันเนี่ยเสียดายผมแกล้งในนิดเดียวโอเคฮะไปเลยลุยด่านนี้ทำอะไรฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าดูว้าว โอ้ยคือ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 เอออ๋อผมเข้าใจแล้วคืออ้าวแล้วแล้วอ้าวแล้วคือมันต้องลงไปเหรอคือคือเราไม่ได้แข่งกันใครอยู่บนสุดเหรอหรือยังไงอ๋ออ๋ออ๋อเราต้องมาเอาถูกแล้วอธิพายเอาเอาเอาเวทเอาเฮ้ยมีข้างล่างด้วยเหรออ่ะลงมาอะไรอันนี้อ๋ออันนี้เราต้องไหลไปตามน้ำโอเคนี่เราต้องตามน้ำนะฮะสวยอ่ะแล้วพี่โดดทำไมอ่ะพี่มันโดดไม่ได้พี่ไม่รู้อ่ะนี่กูจับจับทุ่มจับทุ่มกูจับจับทุ่มจับทุ่ม จับทุ่มจับทุ่มเออล่วงไปแล้วสวยแต่มันก็เกิดตรงนี้อยู่ดีนี่หว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนในสีแดงๆนี่จะโดนไม่ได้นะฮะเออแต่แต่โอ้โอ้มันมันบังคับไม่ได้ไงประเด็นโอ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเว้ยไปแล้วเฮ้ยกูขอที่หนึ่งนี่โอ้อะไรอ่ะได้ที่สองเลยตาหน้ามึงเจอกูจับทุ่มของมึงด่านต่อไปนะครับน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วมั้งฮะอันนี้แหละฮะนาฬิกาฮันนี่ลบหลีกเข็มนาฬิกาอยู่ให้ถึงที่สุดนะครับผมโอเคน่าจะไม่ยากอุ้ยซึ่งเราเหมือนจะมีหลอดเลือดด้วยนะฮะซึ่งมันไม่น่าจะควรหมดโอ้ยอาวุธทำลายล้างเราปล่อยเขาบวกกันไปเฮ้ยแต่คนไม่มีอาวุธให้ผมใส่ดิผมใส่นี่ทุบทุบทุบนี่ดิทุบทุบไปดินี่กูทุบกูทุบเอาล่วงไปแล้วหนึ่งสวยครับนี่กูทุบไปอีกทีหนึ่งดิกูทุบไปอีกทีหนึ่งแล้วกูใส่ระเบิดด้วยเอาระเบิดไปกินดิเพื่อนเออล่วงไปดิเอาไปล่วงเออสวยเพื่อนนั่นแหละช่วยกันทำงานดีดีกว่าปาไปเอาไม่โดนนะฮะซึ่งไอ้นี่มันจะปาระเบิดใส่เรานะไม่เป็นไรเว้ยนี่กูกูนี่แหละระเบิดไอ้สัตว์มึงรู้เปล่ากูนี่แหละระเบิด <laughs> โบลิ่งโบลิ่งแล้วไงวะโบโบลิ่งแล้วยังไงมันมีปัญหาอะไรแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ว้าวโอ้กูเกือบตายไอ้สัตว์เพราะว่าชีวิตมันดูไปก่อนว่า โอ้ตายแล้วไอ้เหี้ยทรงเนี่ย <laughs> แต่อย่างน้อยเราได้ที่สองนะฮะ เออ ซึ่งจริงๆ กูก็นึกว่ากูจะได้อันดับต่ำกว่านี้นะอ่าแต่เมื่อกี้เนี่ยที่เราเล่นไปนะครับ มันเป็นโหมดผ่อนคลายโหมดปกติเฉยๆนะครับ มันมีโหมด rank ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราลองเล่นดู โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกันแหละนะครับ แต่ว่ามันจะยกระดับความยากไปนะครับผม เพราะว่าการแพ้การชนะเนี่ยคือมันเป็น rank อะคนมันจะจริงจัง คนมันจะตึงขึ้น มาเริ่มกันเลยนะครับผม ซึ่งอันนี้เออเราหลบได้สบายอยู่แล้ว กระโดดหลบชิวๆอ้าวอ้าวอ้าวเหี้ยอ้าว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 ใจเย็นใจเย็น คือมันพลาดทีมันพลาดยาวนะฮะอันนี้โอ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 ้เรามาตรงปลายๆดีกว่าเออมันหลบง่ายหลบง่ายโอเคสวยโอ้ยไม่สวยแล้วมาเราหมุนนะกลิ้งฮะกลิ้งฮะไอหมอนี่มันถือระเบิดฮะมันอันตรายนะนั่นน่ะมาอันนี้เหมือนจะมีประตูนะครับผมอ่าพุ่งมาสวยเอาจะอ้าวได้อยู่ได้ได้ได้ก็ได้ ได้ก็เฮียปั๊บโอเคเราก็ใช้เฉียงมาปึ๊บโอเคอ่ะเข้าใจแล้วสบายจังหวะนี้นี่ไม่ต้องแกล้งกันนะฮะคือถ้าแกล้งกันเนี่ยกูว่าไม่น่าจะเข้าเส้นชัยโอ้ยกูต้องหลบอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้ยคนเข้าสิบหกคนแล้วแม่งจะครบแล้วเออโอเคเข้าอยู่นะฮะอันดับเท่าไหร่วะนะแหมความตึงเนี่ยมันคนละระดับกับเมื่อกี้เลยนะเนี่ยอ่ะด่านต่อมานะฮะอะไรอะสัมผัสบีดเฮ้ยด่านนี้ง่ายไอ้ด่านนี้นะผมบอกแล้วว่ามันแกล้งกันสนุกนะนี่จะสามารถจับปลาได้อย่างนี้นะครับตีไปเลยนี่นี่เราฆ่ามันฆ่ามัน ไม่สีม่วงเนี่ยมามึงปาโอเคสวยล่วงไปแล้วโอ้ยไม่ล่วงว่ะกูจะเอาให้มึงล่วงให้ได้สวยโอ้ยมี kill feed ขึ้นด้วยเว้ยจับปลาไปเลยโอเคโอ้ยเขากระโดดกลับมาได้ไว้หมอนี่มันร้ายกาจจริงๆเอ้ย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 กูโดนจับโอ้ยมึงเอาเหรอไอ้สัตว์ว้า พื้นจะล่วงเฮ้ยพื้นจะล่วงโอ้ไอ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 หมวกเขียวนะหมวกเขียวนะมึงเจอกูแน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงเจอกูไอหมวกไอหมวกเขียวอยู่ไหมอ้าวไอหมวกเขียวอยู่มามาโดดมาเอ้ยไม่ยากเท่าไหร่โอเคสวยป้ามาโดดมาเฮ้ยนี่ดึงดังปึ๊บขึ้นมาสวยซึ่งเดี๋ยวกูหายหมวกทหารก่อนไอหมวกทหารเนี่ยมันสร้างคดีกับกูเออมึงปาโบลิ่งอะไรตรงนั้นนะมึงตลกปะเนี่ยด่านนี้นี่เขาแข่งความเร็วกันคุณนะมาโกงมาแกล้งกันนิสัยไม่ดีเออเนี่ยแต่กูวิ่งเข้านี่ก่อนเลยกูปาไปข้างหลังไม่รู้โดนใครบ้างซึ่งอันนี้ portal นะฮะเราสามารถ warp ได้นะครับผมซึ่งผมจะปาไปตรงนู้นแล้วก็ warp มาหมุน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 เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยซึ่งนี่เขามีส้มนะฮะส้มส้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูรอดอยู่เว้ยเฮ้ยนี่กูมีถังแก๊สเว้ยนี่แฟดเหมือนเหมือนระเบิดแฟดอะโอเคฮะมาฮะเอาเอาจบแล้วเหรอเฮ้ยง่ายสบายโอเคอ่ะซึ่งผมเดาว่าอันนี้น่าจะจบแล้วนะครับซ้อมยิงธนูนะด่านแล้ววะเนี่ยผมไม่เคยเล่นหายแล้วแม่งด่านตัดสินแม่งเป็นด่านที่กูไม่เคยเล่น skill ที่ควรจะใช้ผมว่ารอบนี้เอาเป็นซ่อนตัวดีกว่าอ่ะมาธนูเลเวลหนึ่งโอ้โหต้องเล็งยิงกันงี้เลยเหรอว่าเอ้ยกูสาย sniper ซุ่มยิงดิซุ่มยิงเฮ้ยอุ้ยไอ้เอ้ยมันมีคนเล็งกูอยู่เอ้หมอนี่นี่มันยิงกูอย่างเดียวเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูหายตัว อ้าวไม่เห็นกูอ่ะดิเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเหมือนจะเก็บอ๋อเก็บเป็นเลเวลธนูได้เหรอโอ้ยมากูเลเวลสามดิซึ่งธนูเลเวลสามนี่น่าจะสุดแล้วนะฮะเออแต่ว่าตอนนี้ไอ้นี่จะตายว่ะไอ้นี่มันจะตายจริงเออสวยนั่นแหละครับโอ้ยกูหายตัวก่อนเลยยิงยิงกูยิงเอ้าเหี้ยแม่งหายตัวเหมือนกันเอากูก็หายสิครับรออะไรล่ะฮะโอ้ยระดับผมแล้วโอ้ยมันยิงรัวได้ขนาดนี้กูเพิ่งรู้เออยิงไม่รู้กูยิงมั่วหมดอะไม่มาดิมึงมึงเจ๋งเหรอมึงจีจีมึงเจ๋งเหรอเฮ้ยมันปากล่องอะไรอะกูไม่ชอบนี่เสื้อดำไอ้ตัวดำเนี่ยมึงโดนมึงโดนเฮ้ยเฮ้ยกูหายตัวเฮ้ยเฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ยเฮ้ยโดนควบคุมตัวเดี๋ยวหายตัวก่อนหายตัวก่อนอุ้ยแล้วเหมือนวงจะบีบนะฮะซึ่งตอนนี้จริงกูจริงกูจริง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  กิ้ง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 ก่อนกิ้งก่อนกิ้งก่อนกิ้งก่อนไม่อยู่แล้วตายเหอะตายเหอะโอ้ยกูโดนยิงใครมันยิงกูเนี่ยมึงยิงหัวยิงหัวยิงหัว โอ้ยจริงเหรอเนี่ยกูมาแพ้อะไรแบบนี้เนี่ยแล้วก็นั่นแหละนะฮะเล่นกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเอาจริงมันยังมีโหมดอื่นๆเพียบเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับผมซึ่งไอ้โหมดพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมดจำกัดเวลานะซึ่งอันที่ตอนนี้มันเล่นได้อยู่นะครับก็คือซ่อนแอบนั่นเองอ่ะเราลองมาผ่อนคลายกันบ้างดีกว่าอ่ะซ่อนแอบลุยมานะฮะซึ่งเราเป็นคนซ่อนนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นอะไรนะครับผมว่าเอ่อผมว่าเราเป็นอันนี้ดีกว่านะดูไม่เตะตาดีอ่ะโอเคเราซ่อนตรงนี้นะฮะน่าน่าจะเนียนมั้งโอ้ตรงนู้นโอ้อ้าวอ้าวโอ้โอเคแม่งมันมันต่อหน้าต่อตากูเลยว่ะเฮ้ยแต่เขายังไม่รู้เขายังไม่รู้เนี่ยดูดิเขาไม่สนใจเราเลยเออเนี่ยดูดิสบายแบบนี้โอ้โหแต่มันสองนาทีอะดิพี่ไม่สงสัยอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้สงสัยจนได้เนี่ยมันปาของใส่ทุกอย่างเลยเนี่ยเราชนะอยู่แล้วสบายๆนะครับผมเฮ้ยชิบหายแล้วอย่าวิ่งมาทางกูโอเคอ่ะเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าวิ่งมาตรงนี้ เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยมีดวงนะฮะเล่นอะไรก็แพ้ไปหมดเลยเนี่ยพูดถึงเรื่องดวงนะฮะเกมนี้เขามีระบบกาชาด้วยเอาจริงช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่กูไม่ควรจะกดที่สุดนะเฮ้ยแต่คุณลบลบเป็นบวกดวงผมแย่ๆมาผมมากดกาชาเนี่ยผมดวงดีแน่นอนนี่ไงดูก็รู้แล้วนะว่าแบบนี้น่าจะเกลือเฮ้ยน่าจะดีดิใช่ไหมอันนี้มันได้ทั้งชุดเลยนี่เออเนี่ยปกติเขาจะมีแต่พวกรองเท้าพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรนะกูกดต่ออีกสิบรอบแล้วกันคือของที่มันดีเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่ามันจะมีออร่าบางอย่างนี่ไงแบบสีมันจะมีความวิบวับหน่อยนี่แหละของดีแต่ผมกดอีกรอบนึงเออผมไม่พอใจปั๊บเฮ้ยโอ้โหไอแบบนี้แหละที่เขาเรียกออร่ากูบอกแล้วนี่แหละลบๆเป็นบวกโอ้โหดูแค่ฉากเปิดตัวก็รู้แล้วว่านี่แหละของดีเฮ้ยเผื่อดวงดีนะฮะกูขออีกรอบแล้วกันเอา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 จริงคนดูบอกพอเฮ้ยเอาจริงแย่แค่นี้มันก็ดวงเอ้ยได้ได้กีตาร์เข้ามาด้วยไงโอเคสุดยอดนะครับผมอุ้ยเยี่ยมเอาจริงกูดวงดีนะเนี่ยนี่โอ้โหดูดิโคตรเท่เอามันสามารถแต่งตัวอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับนี่ผมใส่กีตาร์ด้วยนะครับเออเนี่ยนะมีหมวกนะมีเสื้อมีกางเกงอะไรต่างๆนะครับแล้วแต่เราจะใส่เนาะแม่มันมาดูเนี่ยโอ้โหอย่างเท่ เอาจริงกูควรจะสุ่มกาชาก่อนแล้วค่อยไปเล่นนะครับผมเนี่ยเราจะได้เห็นตัวอ่าอ่าอ่าอะไรอะไรอะไรทำไมทำไมอุ้มทำไมทำไมอ่าอยากได้ดินี่กูเป็นนินจากูหายตัวเอาแล้วทำไมคนอื่นมันหายด้วยวะน่าก็จริงเกมนี้มันมีอะไรให้เล่นอีกเยอะนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมมาดูเนี่ยก็จะมีโหมดต่างๆนะครับโคตรเยอะนะครับที่สำคัญนะครับสามารถสร้าง map ตัวเองได้ด้วยอ่าเดี๋ยวผมลองสร้างให้ดูสักอันหนึ่งนี่นะฮะตั้งชื่อแผนที่นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีโหมดต่างๆให้เราเลือกนะฮะคือเหมือนเป็นธีมหลักอะไรอย่างงี้นะครับอุ้ยซึ่งอันนี้สวยนะฮะอ่าผมลองยืนยันไปอ่านี่แล้วเขาจะมีไกด์เลยให้เราเรียบร้อยเลยนะครับว่าควรจะทำอะไรยังไงนะฮะอ่ะสมมติผมอยากได้ฟันเฟืองอันนึงอ่ะผมวางผมอยากได้แป้นหมุนอ่ะผมวางไออันหนึ่งเป็นอันนี้อ่ะเดี๋ยวง่ายไปผมวางกระสอบทรายไว้ตรงกลางด้วยเอ้ยอันเดียวไม่พอกูวางสักนี่เลยสี่อันหกอันไปดิ
A few moments later.
โอเคนะด่านก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งโอ้โหถ้ามึงผ่านได้ก็บ้าแล้วอ่าพอเราออกมาแล้วนะครับมันก็จะมี map ที่เราทำไว้เมื่อกี้ save อยู่ตรงนี้นั่นเองคืออารมณ์ประมาณว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่น map ที่เกมมันสร้างมาอย่างเดียวนะครับเราสามารถสร้าง map ของเราเองได้นะครับเอาไว้แบบเออเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับแบบปั่นๆขำๆนะครับเอ้ยแบบด่านในเกมที่ทำมาให้มันง่ายไปนะครับเราอยากสร้างเองก็ลองไปลงมาเล่นกันดูนะครับกับเกม Eggy Party นะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังคือมันทั้งสนุกทั้งป่วนนะครับผมคือลำพังเอาแค่เข้าเส้นชัยเนี่ยก็ลำบากแล้วนะครับคือเกมมันสามารถแกล้งกันได้อีกอะนึกภาพนะครับถ้าเราเล่นกับเพื่อนเราเนี่ยนะโอ้โหมันจะวุ่นวายขนาดไหนตัวเกมเนี่ยเหมือนจะเล่นง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแต่ว่าถ้าจะเล่นให้มันซับซ้อนก็เล่นได้เหมือนกันนะครับมันมีเทคนิคมีแท็กติกอะไรอีกเยอะเลยแถมมีโหมดให้ลองเล่นอีกมากมายนะครับโอ้โหซึ่งผมบอกแล้วว่าเล่นวันหนึ่งก็ไม่หมดอะลองไปโหลดมาเล่นกันดูได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมแล้วก็ตรง description ใช่แต่ที่แน่ๆตอนนี้น้ำหมดแล้วนะฮะแล้ววันนี้เล่นไม่ชนะเลยนะครับงุดหงิดแหมแต่ไม่เป็นไรนะครับเราสุ่มได้ของดีให้อภัยเนี่ยดูในเดินใน map ในผมเท่ที่สุดแล้วเอาจริงใช่ไหมเพื่อนตอบหน่อย อ้าวเดินหนีกูเฉยเลย